สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องเครื่องหมายมากกว่าแล้วก็น้อยกว่าค่ะ แต่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าจะใช้ยังไงนั้น คุณครูมีคลิปให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูนะลูก แล้วก็มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจ ให้คุณพ่อคุณแม่โทรหาครูโบได้เลยนะคะ ครูโบยินดีอธิบายเพิ่มเติมให้ เป็นการส่วนตัวหรือว่ารายบุคคลใดนะคะลูก ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถโทรมาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเด็กพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคลิปเครื่องหมายมากกว่าแล้วก็น้อยกว่ากันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูโบจะมาพาเด็กๆ รู้จักกับเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่าค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ โดยเครื่องหมายมากกว่า ปลายแหลมๆนั้นจะชี้ไปทางขวามือของเรานั่นเองค่ะ จะใช้เปรียบเทียบสิ่งที่มีจำนวนมากกว่ากับสิ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่า ปลายแหลมๆนั้นจะชี้ไปทางซ้ายมือของเรานั่นเองค่ะ จะใช้เปรียบเทียบสิ่งที่มีจำนวนน้อยกว่ากับอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เครื่องหมายมากกว่า ปลายแหลมๆนั้นจะหันไปทางขวามือ แล้วก็จะอ้าปากกว้างๆมาทางซ้ายมือค่ะ และเครื่องหมายน้อยกว่านั้น ปลายแหลมๆนั้นจะหันไปทางซ้ายมือ และอ้าปากกว้างๆมาทางขวามือค่ะ ต่อไปนะคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจง่ายขึ้น ครูโบจะเปรียบเทียบ เครื่องหมายมากกว่า และเครื่องหมายน้อยกว่า เป็นปากของจระเข้นั่นเองค่ะ และจระเข้ตัวนี้นะคะ เขาจะกินสิ่งที่มีจำนวนมากกว่าเท่านั้นค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะ เด็กๆลองมาดูสิคะสิคะว่า แตงโมและไอศครีมมีจำนวนอยู่เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ แตงโมมีอยู่หนึ่ง ส่วนไอศครีมมีอยู่สาม แต่เอ๊ะ แล้วฝั่งไหนมีจำนวนมากกว่ากันคะ แล้วจระเข้ตัวนี้จะอ้าปากกว้างๆไปกินฝั่งไหนเอ่ย เดี๋ยวครูโบจะให้เวลาเด็กๆช่วยกันคิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะ เฉลยนะคะ จระเข้ตัวนี้จะเลือกกินไอศครีมนั่นเองค่ะ ค่ะ อย่างที่ครูโบบอกนะคะ ว่าจระเข้ตัวนี้จะเลือกกินสิ่งของที่มีจำนวนมากกว่าเท่านั้นค่ะ สำหรับวิธีการอ่านนะคะเด็กๆ เราจะอ่านจากทางซ้ายมือไปทางขวามือค่ะ เมื่อเราใส่สัญลักษณ์เข้าไปแล้ว เราจะอ่านว่าแตงโมน้อยกว่าไอศครีม หรือ หนึ่ง น้อยกว่า สาม นั่นเองค่ะ ต่อมาเด็กๆมาดูข้อที่สองนะคะ ระหว่างแคนตาลูปกับมังคุด มีจำนวนเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ แคนตาลูปมีอยู่สอง มังคุดมีอยู่ห้าค่ะ แล้วฝั่งไหนมากกว่ากันคะเด็กๆ ครูโบให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มังคุดมีจำนวนมากกว่าแคนตาลูปนั่นเองค่ะ พี่จระเข้ก็เลยเลือกที่จะกินมังคุดค่ะ งั้นเรามาอ่านค่าไปพร้อมๆกันนะคะ แคนตาลูปน้อยกว่ามังคุด หรือ สอง น้อยกว่า ห้า นั่นเองค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจกันไหมคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยค่ะ